สวัสดีนักเทรดทุกท่านด้วยนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการสมัครบัญชีกับโบรกเกอร์ วิธีการเปิดบัญชี demo บัญชีจริง วิธีการฝากเงิน และวิธีการยืนยันต่างๆ ในคลิปนี้ทุกคนสามารถทำตามกันได้เลยนะคะ อันดับแรก เมื่อเราคลิกลิงก์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราไปดูที่ช่องแรกนะคะ จะเป็นชื่อนามสกุลแนะนำว่าให้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์แนะนำว่าตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นรหัส 66 ก่อนนะคะ นั่นคือรหัสของประเทศไทยค่ะ เมื่อเรากรอกเบอร์มือถือเสร็จแล้ว ให้เรากรอกอีเมลของเรานะคะ แนะนำกรอกอีเมลจริง เพราะจะมีอีเมลยืนยันไปให้เรากดยืนยันนะคะ ต่อไปตั้งรหัสผ่านของเรา แนะนำว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ แล้วต่อด้วยตัวเลขค่ะ แล้วก็กดไปที่คำว่าสมัครบัญชีตรงนี้ได้เลย กดเสร็จแล้วจะได้รับอีเมลยืนยัน ถ้าใครยังไม่ได้รับให้แจ้งกับทางโค้ชที่ปรึกษาหรือ support ได้เลยนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราจะกดเปิด ไม่ว่าจะเป็น Safari หรือ Chrome ก็ได้เลยนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบผ่านบัญชีนี้ได้เลย ต่อไปมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ ทีนี้เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะเข้าสู่ระบบในการล็อกอิน เราจะใส่อีเมลของเราได้เลย แล้วก็ใส่รหัส password ของเราที่เรากรอกไว้เมื่อกี้ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเข้าหน้าโบรกเกอร์ได้แล้ว ทีนี้เราจะมาเปิดบัญชีทดลองกัน โดยการคลิกที่ด้านล่างนี้เลย ถ้าใครจะเปิดบัญชีจริงก็ให้เลือกด้านบนสีฟ้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจำลองในการเปิดบัญชีทดลองเสร็จแล้ว ให้ทุกคนดูดีๆนะคะ เราจะเปลี่ยนแค่หัวข้อที่ 3 กับที่ 4 นั่นก็คือ leverage หรือภาษาไทยเขียนว่าการงัด ทุกคนสามารถเลือก rate ที่สูงขึ้นได้นะคะ แนะนำเป็น 1 ต่อ 1,000 จะได้เทรดกันได้ง่ายขึ้น และส่วนเงินในการลงทุนก็ขอแนะนำเป็นสักน้อยๆก่อน สัก 1,000 เหรียญก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการทดลองจะได้ดูสมจริง เสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่าตกลงได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ได้บัญชีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราต้องไปรีเซ็ตรหัสผ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ เรากดไปที่ตัวฟันเฟืองหรือที่ลูกกุญแจนะคะ กดไปที่คำว่ารีเซ็ตรหัส เพื่อเราจะต้องเอารหัสของเราไปล็อกอิน ทีนี้รหัสให้เราเปลี่ยนแค่ช่องที่ 2 นะคะ นั่นคือประเภทของรหัสผ่าน ให้เราเลือกเป็นรหัสผ่านหลักนะคะ เสร็จแล้วในช่องที่ 3 และที่ 4 ให้เราใส่รหัสผ่านของเราไปได้เลย แนะนำว่าให้ใส่รหัสผ่านเดียวกับหน้าโบรกเกอร์ที่เราล็อกอินนะคะ จะได้ไม่สับสนค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าตกลงได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ และเราก็จะไปโหลดแอป XOH กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS พิมพ์ชื่อว่า XOH ได้เลยนะคะ ก็จะเจอแอปสีฟ้าแบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะใส่รหัสของเราเข้าไป ที่เราได้มาเมื่อกี้ อย่างเช่นรหัสของเรานะคะ เป็น 17237126 แล้วก็ใส่ password ก็จะเป็นรหัสที่เราได้ใช้ล็อกอินเมื่อกี้ และจะเป็นรหัสที่เรารีเซ็ตไว้เมื่อกี้นั่นเอง เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบ แล้วรอสักครู่ เพียงเท่านี้เราก็จะได้บัญชี demo มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สามารถใช้ในการเทรดได้เลย และสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจ เข้ามาเรียนกับพวกเราต่อได้ที่ กลุ่ม BeginToPro และหากใครที่ใช้เป็นอยู่แล้ว ก็สามารถทดลองเล่นเองได้เลย